สวัสดีสวีดัตกันด้วยนะทุกคน กลับไปอยู่กับผมอีกแล้วใน episode ที่ 11 ตอนนี้ยอดวิวก็ครบ 50 ทะลุเป็น 51 เรียบร้อย ณ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนะตอนนี้ ผมก็ได้เล่นรอบนอกคือการสร้างเตียง แล้วก็ทำอันนี้โยนอาหารให้มัน มันก็ได้ NPC ออกมา แต่ผมกั้นไว้ก่อน เพราะกลัวมันจะเยอะเกินไป ก็ผมก็ได้ใช้ไอ้นั่นไปหมดแล้ว ผมเลยไม่ได้สร้างไอ้ 51 ผู้ติดตามอะไรอะไรพวกนี้ ก็เลยอยู่ในสภาพนี้ ก็ episode นี้จะเป็นการทำงานแบบหาคอนเทนต์นะ no content ไม่มีอะไรทำผมพูดอย่างนี้แล้วกัน no content no comment จะถามอะไรก็ได้เหมือนเป็น Q&A แล้วผมจะตอบภายในคลิปหน้า ก็คลิปที่ 12 ก็น่าจะไม่มีอะไรเหมือนกัน เพราะกว่าขนแกะมันจะตัดอัตโนมัติเสร็จ มันก็นานมากเป็นข้อเสีย แต่ข้อดีคือมันเป็นอัตโนมัติ ทุกคนก็จะรู้กันดี เคยบอกไปแล้ว มันเป็นอัตโนมัติ มันแหลกนิดนึงถ้าสร้างเยอะ แต่สร้างนิดเดียวมันจะไม่แหลก แต่มันก็ไม่ได้เร็วเหมือนกันนั่นแหละข้อเสียของมัน ครั้งนี้ผมว่าผมจะไปล่าสัตว์แล้วไปหาบล็อกอาชีพ เพราะการที่ iron golem มันจะเกิดได้ทุกคนต้องมีอาชีพ และอาชีพต้องเป็นอาชีพเดียวกัน ถึงมันจะเกิดได้ อย่างน้อย 20 ตัวต้องอาชีพเดียวกัน ส่วนไอ้เรื่องฟอร์จูนผมก็ยังไม่ได้ไปหาอยู่ดี เพราะเกิดข้อผิดพลาดหลายๆอย่าง ตั้งทรัพยากรเหล็กที่หมดแล้วของผม ผมก็เลยสร้างฟาร์มฟักทองไม่ได้ ตอนนี้ผมเลยจะรีบหาบล็อกอาชีพและมุ่งหน้าทำไอ้ฟาร์มเหล็กก่อน เพราะไม่เหลือเหล็กแล้ว แล้วตอนสร้างฟาร์มก็จะไม่มีเหล็กใช้ด้วย เพราะมันต้องสร้าง hopper ใช่ไหม ก็อาจจะต้องไปปล้นของฟาร์มนู้นฟาร์มนี้มาใช้ก่อน เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยง แต่ตอนเนี้ยอาชีพที่มันง่ายสุดและก็ไวที่สุดคืออาชีพขนไก่ ไม่ใช่อาชีพขนไก่ดิ อาชีพนักธนู อันนี้อาชีพนี้ ไม่ได้ใช้ขนไก่ โอเค ถึงผมจะปั้มๆเบอร์ๆนะ แต่อย่างน้อยผมก็มาถูกทาง เอาละท่องสูตรคูณกันดีกว่า เราใช้บล็อกอาชีพ 20 อัน ใช้บล็อกหนึ่งมี flint 2เท่ากับ2คูณ20เป็นเท่าไหร่ครับทุกคน ติ๊กตอก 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 ห้าถูกต้องแล้ว ใช้ 40 อันในการสร้างให้ครบ และไม่ขาดไม่เกิน เก่งครับทุกคนเก่งมาก ส่วนใครทายผิดก็ไปท่องสูตรคูณใหม่เดี๋ยวนี้เลย ผมรู้สึกแย่กับตัวคุณมากที่ตอบคำถามผมไม่ได้ แค่2คูณ20ยังตอบไม่ได้ คุณจะทำอะไรต่อหึแค่นี้คุณยังตอบผมยังไม่ได้เลย ยังตอบผิดอยู่เลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร พวกคุณฝึกเยอะๆเดี๋ยวก็ท่องได้ผมเชื่อว่าคนที่ดูก็อายุเยอะแล้วเพราะผมดูได้ว่าคนดูอายุเท่าไหร่ ก็น่าจะตอบถูกกันหมด เพราะงั้นตบมือให้ตัวเองซะคุณฉลาดมาก และในอนาคตมันจะมากกว่านี้อีก อย่างเช่น ถ้าผมจะสร้างฟาร์ม7คูณ7ผมจะได้บล็อกดินเท่าไหร่ ถ้าผมขุดลึกลงไป3เท่า คือการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนั่นเอง 7บล็อกลงไป3เท่ากับ7คูณ3และ7คูณ7ก็คือยาว7กว้าง7ความลึก3ก็คือ7คูณ7คูณ3ก็จะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยม นั่นคือการหาพื้นที่ และถ้าจะหาความยาวรอบรูปก็คือ7ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ7คูณ7ต้องเอาไปบวก7กับ7และ7และ7ก็คือ7คูณ4ก็จะได้ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นไง ผมสอนคณิตศาสตร์คุณแล้ว จะจำก็จำไม่จำก็จำ จะบอกเลย ถ้าคุณคิดอย่างนี้ปุ๊บ ง่ายกับชีวิตคุณแน่ ผมรับประกันเลยว่าไม่ช่วยมากก็ช่วยน้อย ก็จะน่าเบื่อหน่อย เพราะผมตั้งใจจะให้คนเห็นว่าผมทำอะไรอยู่ คลิปก็จะประมาณสั้นนิดนึง พอใกล้ถึงช่วงครึ่งคลิปผมจะเริ่มสั่งให้ตัดนู่นตัดนี่ออก ก็จะไม่เห็นเหมือนตอนแรก ที่แบบเห็นผมทำนู่นทำนี่แบบเดะๆเลย อ๋อใช่ ไอตัวบนนั้นผมก็ให้อาชีพกับมันด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะไปแย่งอาชีพ แบบ อาชีพไอตัวที่อยู่ด้านล่างนั่น ในอนาคตมันจะแย่งกัน ก็เลยอาจจะต้องย้ายไปนู่น ในอนาคต เพราะ พอได้ฟาร์มเหล็กปุ๊บ มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะสร้าง NPC เพิ่ม และมันจะไม่ระบบเหล็กอะสับสนรวนไปหมด เพราะงั้น ได้ย้ายแน่ แต่ไม่ให้ตอนนี้ เพราะทรัพยากรเหล็กยังขาดอยู่ ทำอะไรต้องคิดให้ดีๆ เพราะตอนนี้ ไม่รู้ทำไมมันมีอาชีพเดียวกันเยอะจัง ในเมื่อมันมีแค่บล็อกเดียวเห็นไหม บล็อกเดียว กับบล็อกเดียว แต่ดันมีอาชีพพวกนี้เต็มไปหมดเลย อาจจะเป็นบั๊กอะไรบางอย่าง ก็ถือว่าแย่ระดับหนึ่งเลย รู้งี้ มีฟอร์จูนก็ดีกว่าเยอะ การที่ทำมาอย่างนี้มันเปลือง ไอ้ที่ขุดชะมัด เหมือนจะไม่มีนะ เราไม่มีเลยเหรอ ที่ผ่านมาดูไม่ดีเลยเนี่ย โอเค ต้องขุดทั้ง 40 อัน พระเจ้า จะบ้า ทุกคนสงสัยถ้าผมอุดเอาไว้ เพราะผมกลัวว่านอนปุ๊บมันจะเพี้ยนผ่าน เพราะ วิธีเดียวที่จะให้มันไปได้คือตอนนอนใช่ไหม แล้วก็ถ้ามันไม่ไปจริงๆ แล้วมันเกิดโตขึ้นมา วิธีการแก้ปัญหาฟาร์ม NPC นี้ง่ายๆ คือ ค่อยๆตีมันอะให้มันตกลงไป ง่ายสุดละ คือการตีมัน ถ้าไม่ตีมันก็โตอยู่ตรงนั้นอะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอก ทุกคนต้องไม่ตีมันนะ เพราะผมก็ต้องตี แต่คลิปที่แล้วอะลืมบอกว่าต้องตีให้มันตก ไม่งั้นน่ะมันจะคาอยู่บนนั้น แล้วมันเป็นปัญหาดับชาติเลย ต้องฆ่ามัน อุบัติเหตุ แต่ไม่หรอกอุบัติเหตุเลยมีเลือดติดมือ ก็คือ พอครบ5ตัวปุ๊บ อันนี้ถ้ามันไม่ครบ5นะ ทุกคนก็ไล่มันลงไปได้เลย นี่มืดพอดี ก็ตีมันลงไป วิธีง่ายๆ ไม่มีซับซ้อน แค่ตี หรือไม่ก็ทุบไอ้เนี่ยออก ทุบออกยังไงมันก็ล่องลงไปสักทางนึง โอ้ยตก เนี่ยเห็นไหม ไปมันเอง เราก็แค่ต้องตีให้มันตก ลงไป เรียบร้อย เดินไป ไปนอน ไป ไปไม่ไป มันตะเลิดอยู่ แล้วมันก็จะไป แล้วก็ทุกคนอย่าลืมเว้นช่วงไว้ด้วย เพราะเวลาเรานอนเตียงมันจะมีบั๊กที่ทะลุบล็อกได้ ผมขอเตือนไว้เลย เว้นช่วงบ้างก็ดี ไม่งั้นมันเพี้ยนพลาดไปหมดแน่ ทีนี้เราก็ครบ 20 ตัวแล้วแต่ขาดบล็อกอาชีพ แย่จัง และทุกคนที่ดูถึงเกือบจะครึ่งคลิปแล้ว ถ้าคุณคิดว่าผมจะสอนสร้างฟาร์ม NPC ในคลิปนี้ แล้วก็ ไม่ ผมไม่ทำในคลิปนี้ ถ้าถามว่าทำไมเหรอ เพราะผมไม่รู้ไงคลิปต่อไปทำอะไรดี บางทีมันก็ต้องกักเอาไว้บ้าง ปล่อยแบบ เนื้อหาสำคัญไป2คลิปเลยมันก็ไม่ใช่เรื่อง มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงนะมันดีตัวพวกคุณ พวกคุณจะแบบดู2คลิปไม่ต้องกดเยอะ สำหรับผมนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะผมจะไม่รู้ว่าทุกคนดูเพราะอยากดูผมหรือดูเพราะวิธีการทำ ก็จะมีคลิปที่มันไม่ค่อยมีสาระกับคลิปที่มีสาระปะปนกันไป เพราะผมกำลังทดสอบคนอยู่ ว่าอยากดูไหมหรือไม่อยาก ถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องดู แต่ดูหน่อยก็ดี มันก็สองแง่สองมุม นี่ 20 ตัว ถ้ามีอาชีพหมดนี่ ไอ iron golem ก็น่าจะเกิด แต่ก่อนที่จะทำทุกอย่างนะ เราต้องโละบล็อกที่เกี่ยวกับอาชีพออกทั้งหมด คือบล็อกนั้น บล็อกนั้น และก็บล็อกนั้น ต้องโละออกทั้งหมด และต้องไปจัดการตรงนั้น ให้มันครบแบบ 20 ตัวเป๊ะๆ แล้วมันจะไม่แย่งกัน เป็นขั้นตอนง่ายๆที่มันยาก เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย อีก6อัน เราก็จะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปแล้ว ผมเสียที่ขุดดินมันตั้ง2อัน แล้วที่ต้องขุดตรงนู้นยังสร้างไม่เสร็จเลย โอ้โห เกลือ ข้อดีที่ผมไม่ตัดไอ้ช่วงนี้ออกก็คือคนจะทำพร้อมผมเลยมันก็ได้ หรือจะทำแบบแตกต่างจากผมมันก็แล้วแต่คุณ แต่นั่นแหละ ถ้าใครทำไม่เป็นจริงๆแบบอยากรู้ที่ทำได้แต่ต้นยันจบแบบจับมือทำอ่ะ แทบจะจับมือประคองมือทำอยู่แล้วอ่ะ คลิปผมมันน่าจะมีประโยชน์ แบบว่าคุณไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันหายังไงวะ ไอ้นั่นมันคืออะไร แร่ควอตมาจากไหน ตั้งแต่ตอนไหน ทำไมประตู Nether ไวจัง pickaxe เพชรก็ไม่มี ก็นั่นแหละ ถ้าดูหมด ก็แทบจะประคองมือทำแล้วอะ ถ้าถามว่าทั้งหมดนี้มันเป็นข้อดีหรือไม่ น่าจะดีมั้ง ใช่ ผมสร้างแผนที่ด้วย ก็จะแปะไว้ตรงนี้ เปาะ ใช่ ด้านนี้ มันจะเห็นทุกอย่าง การเคลื่อนที่แต่ละอย่าง ก็คือทุกคนสังเกตไหม มีป้าย YouTube มีหมู่บ้าน เอ้ย มี NPC ตรงนี้ที่ผมทำ มีบ้าน มีฟาร์มที่ยังสร้างไม่เสร็จ มันจะเป็นอะไรที่บอกได้ตลอดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และตรงนั้นก็ยังเพิ่งทำอยู่ ทำไม่เสร็จ นี่เห็นทุกอย่าง ขยะ อนาคตใช้ขนแกะเยอะแน่ เพราะงั้นคิดไปคิดมานะ คลิปหน้าเป็นฟาร์มเหล็กก็น่าจะดี แต่คลิปเนี้ยมันก็ฉลองไม่ได้ปะ ขนแกะยังไม่เยอะ เพราะผมไม่ค่อยได้ on เซิร์ฟเท่าไหร่ ติดเรียน งานมันเยอะ ก็ต้องเรียนไปด้วย ทำคลิปไปด้วย เอ้า พังตอนไหนเนี่ย หรือผมทำ2 take ดี ฟาร์ม iron golem take 1 กับ take 2 ก็คือเป็น2ตอนฟาร์มเหล็ก 1/2 อะไรงี้ แล้วก็ 2/2 จากนั้นก็ข้ามช่วงไอ้พวกฟาร์มเหล็กไปกลับมาสู่ภาวะปกติ แต่ก็มี episode อยู่ คิดว่าไงทุกคน ไม่หรอก เพราะคุณก็รู้ดีว่าผมทำยังไง ผมทำอย่างนั้นแหละ ยังไงผมก็ต้องทำแยกอยู่ดี เพราะคลิปนี้มาฉลองไม่ได้ เศร้าจัง ถ้าตามตรงนะผมอยากเล่นเซิร์ฟ Minecraft อยู่นะ เห็นคนอื่นเล่นทำนู่นทำนี่ทำ quest นู่นทำ quest นี้ก็น่าเล่น เล่นแบบ roleplay โรงเรียนอะไรงี้ก็ดูน่าเล่นดี แต่ปัญหาคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็เลยน่าจะไม่เข้าการ roleplay เท่าไหร่ ก็เหมือนกับคนอายุ 40 แกล้งเป็นนักเรียนม.ปลายอะไรงี้ มันก็ขัดขัดนิดนึงอะ ขัดใจ ขัดสไลขัดตะไบนิดนึง มันเยอะเยอะอยู่ มันคืออะไรที่ไม่ใช่ แล้วเราพยายามทำให้มันใช่ ก็อาจจะไม่เข้า เพราะผมเป็นคนประเภทนั้นน่ะ คือแบบ สมมุตินะ ว่าไอ้ด้านหน้าผมอะ มันอะเป็นแบบ มันคือกล่องใช่ไหม แต่ผมต้อง roleplay ว่ามันอะคือหีบมหาสมบัติอลังการงานสร้างรามเกียรติ์อะไรสักอย่าง แต่ทั้งที่ผมรู้ว่ามันก็แค่กล่อง ก็คือ ผมจะแบบเก้ๆกังๆว่ามันคือกล่องมหาอำนาจรามเกียรติ์พนองคาอะไรสักอย่าง นั่นแหละ มันไม่ได้ มันทำไม่ได้ roleplay ไม่ผ่าน เอ้ย 6 อัน ไอ้ยา ลืมเลย ไอ้ตัวเขียว ห้ามมีตัวสีเขียว ผมลืมคิดไปได้ยังไง ทุกคนเลยสงสัยทำไมผมถึงตกใจ ไอ้ตัวสีเขียวอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ประเยาอะไรเลย ไอ้ยา อยู่เตียงไหนวะ ไม่ใช่ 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 เตียงสุดท้าย ห้ามมีตัวสีเขียวในฟาร์มเหล็กนะทุกคน วิ่งวิ่ง ฟึบ เขียว ไม่ใช่ของสีเขียว นี่ของใคร ของแกเหรอ ในฟาร์มละอันแรก ไม่ใช่ ไม่ใช่ของแก อันสอง อันสองก็ไม่ใช่ เอออันแรกวะ นี่ไง มันหงุดหงิด ฟึบ อันนี้ของแก ไอ้ยา เจอตัวปัญหา มันไม่สามารถทำให้ไอรอนโกเลมเกิดได้ ถ้ามันอยู่นี่ เพราะงั้นตอนนอนผมจะลักพาตัวมัน ต้องเอามันออกไปนู่น ไอ้ยา ต้องสร้างเตียงเพิ่ม เดี๋ยวรอ ไว้นี่แล้วกัน เตียงเพิ่ม มันต้องไกลกว่า ตรงที่มันรวมตัวกัน แต่ก็ต้องไม่ได้ใกล้กว่า นี่ไง มีอาหารอยู่มันกำลังผสมอยู่ โอเค ถ้ามีเตียง NPC ก็จะเพิ่มจำนวนได้ ตอนนี้ต้องทำคือทุบบล็อกอาชีพทิ้ง แล้วดูว่ามันทำอาชีพอะไรกัน พลธนู ใช่ มี 20 ตัว ตอนนี้มีที่ว่าง 19 ไอ้ยา ฟาร์มนี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนอกอาชีพไง ขวาเอ้ย ลืม อ้าว เฮ้ย โดนลาวาย่อยไปแล้วเหรอ โอเค เข้าขั้นวิกฤตแล้วทุกคน ไม่มีเชื้อเพลิง ไม่มีเหล็ก ไม่มีอะไรเลย ทำไมมันแย่อย่างงี้เนี่ย โมเตอร์ฮิว ยี่จะวองเกมแล้วบร ก็ข้อเสียตอนนี้คือ มันเปลี่ยนบล็อกอาชีพ บนนั้น ฮะ ไม่สิ อย่างงี้ไม่ได้นะ แกทำอาชีพนั้นไม่ได้ แกต้องทำอาชีพนี้ เท่านั้น เดี๋ยว มองหน้าหาแสงเลเซอร์นี่ไงวะ ผมไม่รู้ว่ามันทำอาชีพอะไรอยู่อ่ะ คือมันเป็นบล็อกเดียวกันนะผมไม่แยกไม่ออก ต้องไปทุบบล็อกอาชีพมันทิ้ง ไม่เป็นไร พูดไปทำไปทำให้ผมจะบ้า ไอจะ crazy นะบัด now โอเค มันก็เปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆแหละ pickaxe ก็ง่อยเหลือเกินไม่ใช่ axe เฉยๆ ไม่ใช่ pickaxe เนี่ยพอดีเลยคลิปหน้าฟาร์มเหล็ก พอบนนู้นมัน กลายเป็นคนปกติปุ๊บเราจะต้องยัดอาชีพนี้ให้มัน ถ้าได้ fortune ก็ดีไปเลย จะได้ไม่ต้องไปหาง่ายๆยากๆอะไร เพื่อความสวยงาม เพราะทำ แย่มากนะ แย่มาก เราต้องจัดแจงอาชีพมันทีละตัวใช่ไหม ทำไมมันต้องใช่ ที่หนึ่ง โอเค นั่นทำ นั่นทำ ไอ้นั่นทำ ไอ้นั่นทำ ไอ้ใกล้ๆนี้ทำ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ โอเค ใช่อันนี้ อันที่8คือของไอ้ตัวนี้ เพราะงั้นเราก็จะยัดอันที่8ให้ไอ้หมอนี่ทำอันที่8 นี่งานที่8มันมีลำดับงานอยู่ว่าใครมาก่อนได้ก่อนใครมาหลังได้หลังไหมคำตอบคือมันไม่โอชิ มันไม่มีลำดับอะไรอย่างนั้น ก็เลยต้องไล่อย่างนี้เอาเพราะระบบเกม Minecraft มันเซตมาอย่างนี้ ช่วยไม่ได้ แล้ววันนี้มันจะเปลี่ยนอาชีพคืนยังไงเนี่ย มืดละได้เวลาทำงาน เปลี่ยนอาชีพได้ไหมเนี่ยอย่างน้อยตอนนอนมันก็ไม่มีอาชีพอะไรผุดขึ้นมา Alright ตัวเขียว Come on baby ออกไป ไปนอน แล้วแกจะทำอะไรก็เรื่องของแก ไม่เหรอ เอาจริงดิไม่นอนจริงดิ สงสัยเป็นคนตีระฆังมั้ง ผู้ใหญ่บ้านอะไรงี้ จนกว่าจะได้ตีระฆังตีหม้ออะไรอย่าง เอาล่ะไอ้หนู ไม่ อันนี้ไปก่อน วางแผน เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้ขนมันไปแล้วมันก็จะวิ่งไปนู่น ทันทีแล้วไปนอน แขนสั้น แต่มันก็ไม่ได้แขนสั้นหรอกเพราะถ้าเรายืนนี่แล้วตีถึงนู่นแขนก็โคตรยาวแล้ว ไป ไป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  โอเคใกล้จะหมดคลิปแล้ว เราก็จะได้สมาชิก NPC ครบทุกตัว ยกเว้นในตัวเขียวเพราะมันไร้ประโยชน์ จริงๆมันไร้ประโยชน์ เรียบร้อยทุกคนมีอาชีพทุกคน happy พอมันโตปุ๊บ iron golem ก็จะเกิดแล้วเราก็จะทำการฆ่ามันก่อน เพราะผมไม่เหลือเหล็กแล้ว ไม่เป็นไร ยังเหลือเวลาคลิปอยู่ ไม่เป็นไร เฮ้ย ลมเสียโล ทำไมมันต้องมีตัวที่มันไม่ยอมทำงานวะ เซ็งจริงๆข้อดีคือมันไม่แย่งเตียงกันนะตอนกลางคืน แต่ข้อเสียกว่านั้นคือ มันไร้ประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เลย ไปไปนั่น เราวางเตียงแพะ แล้วก็ให้อาหารมัน ให้มันขึ้นหัวใจ แต่มันนอนอยู่ ทำไงเหรอ ปลุกก่อนได้ไหม ไม่ปลุกดีกว่า นอนก่อน คลิปหน้าน่าจะมีประโยชน์กว่านี้ อาจต้อง 1/3 พอเช้าปุ๊บมันก็ทำอาชีพนู่นนี่ของมันตามปกติทั่วไป เออใช่ ผสมพันธุ์กัน ใช้แค่ 10 อันก็พอ ไหนดูสิ สี่ตัว โอเค ก็ดี ขาดอีกหนึ่ง อันนี้มีห้าตัว โอเค บล็อกอาชีพอยู่ใกล้ๆ ทำง่ายๆ มีอยู่ห้าตัว โอเค มีอยู่สี่ตัวและเด็กหนึ่งตัว ก็มีผู้ใหญ่บ้านละ ประมาณ 10 ตัวจะมีเสื้อเขียวโผล่มาตัวหนึ่งอะมั้ง เพราะนี่โผล่สองตัวแล้ว ก็ต้องเด็กสองตัวน่าจะเป็นตัวปกติทั่วไปที่มีอาชีพ เด็กที่มีงานมีการอะ เข้าใจ ก็สำหรับ episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวต่อทำฟาร์มเหล็ก EP หน้า จุ๊บจุ๊บ